สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำไวๆนะคะ ไวๆกุ้งหมูนะคะ กับ ถั่วผักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ ผักบุ้งจีนนะคะกินทานแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราใส่ที่เราใส่หมูไปใช่ไหมคะ ให้น้ำร้อนๆก่อนนะ น้ำร้อนก่อนค่ะ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงนะ เครื่องปรุงเอาแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปง้อก๋วยเตี๋ยวนะคะทำกินเองเลยค่ะ นี่นะคะ นี่น้ำนะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงง่ายๆเลยจ้า ง่ายมาก ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ วิตามินทั้งนั้นเลยนะคะ กุ้งเราใส่ที่หลังค่ะ ไวๆกุ้งนะคะ หมูถั่วฝักยาวผักบุ้งจีนนะคะมะเขือเทศ นะคะ ทำแบบง่ายๆกินกันเอง เน้นผักเยอะค่ะ เน้นผักเยอะ ของเราเน้นผักเยอะ วันนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ มะเขือเปรี้ยวนะคะ ชอบกินดิบๆค่ะ ชอบกินดิบๆอร่อยมากนะคะ ไปล้างให้เกลี้ยงแล้วแช่ตู้เย็นนะคะ ทำให้ผิวสวย กินทีนึงโหชอบมาก วิตามินเขาก็ดีด้วยนะคะ เปิดไฟหน่อยนะคะ มีไฟนิดไป ปิดฝาจ้า ปิดฝาปิดฝา ค่ะแบบง่ายที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องง้อก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ หิวก็ทำกินทานเองเลยจ้า นี่นะคะ อืม เดี๋ยวเราใส่กุ้งไปก่อนนะคะ เราจะใส่แบบเพราะว่าบะหมี่ใส่เร็วก็อืด นะคะ มะเขือเทศเราใส่ทีหลังผักนี่จะสุกเร็วแล้วนะคะ นี่กุ้งค่ะ กุ้งเอาไปลวกก่อนนะคะ เอาไปต้มลวกก่อนนะคะ จริงไม่ต้องใส่เส้นก็ได้นะกินผักเฉยๆนะ ทานผักเฉยๆจ้ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมดูเนาะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วค่ะ เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ให้ให้เนื้อหมูสุกนะคะ ไฟอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกทีหนึ่ง ง่าย เน้นเน้นผักนะคะเน้นผัก ค่ะเราเติมไม่ไม่ให้น้ำแห้งเพราะเดี๋ยวเราใส่เส้นลงไปแล้วก็จะอืดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราโรยพริกป่นที่หลังนะคะ อันนี้นะคะบะหมี่นะคะเราก็จะ ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ ไม่ยาวแล้วก็ทานง่าย นี่ค่ะใส่เป็นถ้วยเล็กๆนี่แหละค่ะ กินเฉพาะ ตัวเราเองนะคะ ค่ะให้เดือดมากๆเลยค่ะ มะเขือเทศเราจะใส่ที่หลังค่ะ นี้เราใส่ไก่ให้ให้หมูสุกนะคะ นี่นะคะเน้นเน้นเน้นนะคะ เน้นหมูหน่อย ค่ะเดี๋ยวใส่มะเขือเทศต่างหาก นี่ก็ร้อนๆแล้ว ให้สุกๆนะคะ ค่อยเติมน้ำ ค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ รถจะมาขายของ ทุกวันนะคะใส่บะหมี่ลงไปค่ะ มันร้อนนะคะเนี่ย อุ้ยร้อนจ้ะ ร้อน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 เดี๋ยวหาผ้าจับก่อนนะคะร้อน นี่ค่ะต้องคนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเส้นเขาจะไม่สุก เติมน้ำอีกสักนิดหนึ่ง น้ำก็คือน้ำร้อนนี่แหละค่ะ กุ้งผัดคู่กับหมู ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเทศลืมเลยค่ะ ใส่แบบนี้นะคะบำรุง นี่นะคะมะเขือเทศเรา ชอบกิน ให้มะเขือเทศสุกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ นี่นะคะปิดแก๊สแล้วเรามาใส่เครื่องปรุงนะคะ ปิดแก๊สเลย เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะอืด มะเขือเทศไม่ต้องเท่าเท่าไหร่แล้วหรอกเพราะเรากินให้แบบ ไม่ต้องสุกมาก อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องปรุงนะคะ ช่วงยุคนี้ต้องกินแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะถ้วยใหญ่หน่อย นี่นะคะ ใส่กุ้งหมูนะคะพร้อมหมด เน้นผักนะครับผักบุ้งจีนกับถั่วฝักยาวอร่อยนะคะลองทำดูนะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่มีผักคะน้าเราก็ใส่ถั่วฝักยาวผักที่บ้านที่ถ้ามีผักอะไรก็ใส่ไปได้หมดนะคะ นี่จะร้อนหน่อย ค่ะ เราเติมน้ำร้อนนะคะน้ำอุ่นไปหน่อย น้ำต้มแล้วนะคะ เอาน้ำคนร้อนอยู่นะคะ กินแบบง่ายๆไปเลยนะคะ กุ้งกุ้งกุ้งค่ะ จับดูซิว่าร้อนไหมจ๊ะ เสร็จหมดแล้วค่ะ เรามาใช้เครื่องปรุงกันเลยนะคะ จะปรุงแบบไหนที่ให้อร่อย ค่ะปรุงแบบไหนอร่อยไปเลยค่ะใส่พริกป่นอ่ะอันดับแรกเลย ใส่พริกป่นนะคะเรากะเอานะคะเพราะชอบ ชอบไม่ต้องใช้ช้อนนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็ทานได้อร่อยแล้วนะคะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะไม่ต้องทานอะไรมากก็ใส่พริกไทยไปอีกสักนิดนึง นี่นะคะ กุ้งนะคะมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ไวๆนะคะ ไวๆกุ้งหมูกุ้งนะคะถั่วผักยาวนะคะ ผักบุ้งจีนมะเขือเทศรสแซ่บอร่อยไปเลยนะคะค่ะจะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ